โอเคครับ วันนี้ผมจะมาพาทุกท่านไปจับหมี ใช่ครับ จับหมี ไม่ใช่จับอย่างอื่นหรอก ไป แบบเนี้ยแหละ ตอนไหนก็เอาเถอะ มาไปจับหมีกันดีกว่า จับหมี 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 อืม อือฮึ yes dude จับหมี จับหมี เออว่าแล้วเฮียลืมเปลี่ยนแขนเฮียช่างแม่ง สวัสดีดีดีช่วยตามหาหมีหน่อย มาดูกันบราวแบร์มันจะ เจ๋งสักแค่ไหนเชียร์ ไม่น่าจะเท่าไหร่หรอกมั้ง อือฮึ ใช่ ไม่น่าเท่าไหร่หรอกบราวเบร์ มาดูดิ ต้องจับสินะ จับเป็นใช่ไหม ปืนพกเจ้ามันอยู่ไหมวะ อืม เดี๋ยวดูฟังกัน ว่าปืนพกเอาแม่งไม่อยู่แน่เลย เอาอยู่ไหมว่าปืนพก อือหือ แล้ววงแม่ง อ่ะ ดีๆไป ตามให้ แม่ง เอาซะ กลัว อืม แก๊สยาสลบก็มีด้วยสิ จะไปต่อยหมีก็ บ้าไปแล้ว อะไรนะ สตอมจะมา ใน X-Men ปะไม่เกี่ยวหรอก อืม อยู่ไหนวะ หมีน้อย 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 หมี อืม หมีอยู่ไหน อู้ อืม หมีอยู่ไหนวะ ด็อกฟาว ไหนไหน เจอตรงไหน ช่างมันกัน โอ้ แล้วพายุไซมันทำเหียดอะไรตอนนี้เวะ โอเค ในที่สุดหมาเราก็เจอสักที อ้าว พายุทรายหายไปพอดีด้วย มันใช่หมีที่เราต้องการหรือเปล่า มันก็เคลียร์ ชิป หายแล้ว ดีๆ มามามา waiting waiting ดีๆ รอนี่ ลูกพ่อ รอนี่ รอนี่ ใช่ปะ เดี๋ยวนะ เออ ลอง ลองอะไรเกรียนๆดีกว่าวะ อืม ใช่เหรอวะ ใจเย็น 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 ใช่เหรอ เออ เนี่ย ก็ต้องเรียก supply drop ammo futon weapon เอาเป็นขอเปลี่ยนปืนหน่อยแล้วกัน อืม อันเนี้ยแหละ
Please select a drop point.
เอ่อ drop ใส่หัวมันดิ ทันปะวะ
Requested.
มันนิ่งอยู่ มันนิ่งอยู่ มันนิ่ง นิ่ง นิ่ง อย่าเพิ่งเดินไปดิ เฮ้ย อ้าว ไม่ใช่หมีตัวนี้หรอกเหรอ เดี๋ยว
Supply drop complete.
น่าจะไม่ใช่แล้ววะ โถเอ้ยหนูว่าใช่ เออ brown bear มันชื่อมันก็บอกอยู่นะ brown bear แต่ว่าไม่ใช่ตัวนี้แน่นอน โอเคครับ นี่ก็กลับมาอีกรอบครับ ที่ตัดไม่ต้องงงเลย เมื่อกี้ทำบุญให้หมีมา เป็นขยะสดให้หมีแดกเล่น โอ้ยเหี้ย โอ้มีเห็นมีเห็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
Marker removed.
อืม เรายังไงชนะมันได้วะ อืม สนนู่นหน่อยดิ อ่ะ อืม ไม่สนด้วยเฮียเดินมาทางเนี้ย เอาไงดีวะ ช่วยคิดหน่อยดีๆนะระเบิดควันลองดู กูเล่นแม่งทุกวิธีอ่ะ อ่ามีนี้มีนี้ปุ๊บ ส่งยิง สตันกัน เหรอปืนนี้ดีกว่า ได้อยู่หนึ่งนัด กี่นัดแม่งหลบวะเนี่ย แม่งมาแล้ววะ กาฝ่าปะล่ะ กาฝ่าปะล่ะอะไรอะไงล่ะ ไงล่ะ ไงล่ะ อยู่นี่เว้ย ฮะอะไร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  อะไร อะไร อะไรล่ะอะไรล่ะไปจำ อะไรแล้ว อย่านะตัวเธอ ไอ้เหี้ยเอ้ยจะไปยังไก่ย่างไอ้เสียด
Hey, quit kidding around.
ไม่
Snake?
ไม่เอ้ยเอาไงดีวะ ยกที่สาม เอาไงยกที่สาม อืม ฮะ เอาไงฮะ เอายังไงเอายังไงมกปิดไว้ก่อน แล้วก็ กูมองไม่ อ้าวเฮีย ไม่ยอมอยู่ในควันด้วยนะ ยอมอยู่ในควันให้หนูหน่อยสิ นั่นไงตูด ตูดก็ยิง อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาหนีมันหนีมันหนี ชิบหาย ชิบหายชิบหายยิงไปยิงไป มาแล้วมาแล้ว it coming they coming Incoming Incoming ไอ้สัตว์เอ้ยอย่าไม่ใช่ที่นี่ไม่ใช่ที่นี่กดผิด โอเคยกที่สี่ผมมี plan ละผมมี plan ไว้ในใจผมละ มันอยู่ไหนอยู่นี่ ใช่ป่าวะเดี๋ยวเดี๋ยว ไป mark มันกัน อืม mark ปุ๊บรอมันอยู่นิ่งๆ เสี่ยวแม่งเห็นวะหมอบเลยด้วยกันนะ รอมันอยู่นิ่งๆ supply drop weapon item อืม นี่นี่นี่
Please select a drop point.
นิ่งปุ๊บมาละมึงโดนแน่ๆโดนแน่ๆมาเร็วๆเร็วเดี๋ยวมันขยับ
Supplies requested.
เดี๋ยวมันขยับ ชิปหาย ไม่ทันวะ แม่งเอ้ย เอาไงดีวะ บวกกับมันตรงๆ แม่งแพ้สัตว์สัตว์เลย
Supply drop complete.
อืม หมาน้อยใจเย็น มึงอย่ามึงรอนี่เลย เดี๋ยวรอลงมากันรอลงมากัน ห่างกันสัก มันเดินวนกวนตีกลับมา กับดักช็อตไฟฟ้ากูไม่มี กับดักระเบิดเลยก็กลัวตาย ยิง หนีปะหรือแม่งวิ่งกลับไปวกวะ เฮ้ยเอาไงเอาไงวิ่งกลับวกวะวิ่งกลับวก วิ่งกลับไปวก ใช่หรือเปล่าหนีหนี เออ เนี่ยแหละค่อยๆตอดค่อยๆตอด มีเห็นมีเห็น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 ทำไมเห็นทำไม เห็นแล้วทำไม เดี๋ยวกูขออีกสักแม็กกูขออีกสักแม็กเดี๋ยวมึงฆ่ากูโอ้ยเดี๋ยวเข้ามา เดี๋ยวมาหากู น่าจะหยุดแล้วนะ น่าจะค่อยๆเดินเหมือนเดิมแล้ว กระสุนจะพอไหมวะ อืม ไอ้ห่าน สายตามึงยาวไปสายตายาวไปสายตายาวไป เอ้ยอย่าอย่าตามกูมา อย่านะอย่านะรอน ไม่อย่าตาม ไอ้เหี้ยน่ากลัวสัตว์ อย่า อย่าเข้ามานะครับ อย่านะครับคุณหมี ไอ้คุณหมีไปแล้วคุณหมีไปแล้ว คุณหมี อ่าฮะ ได้ที่ละกูโอเค โอเคยัดเข้าเงาหน้า มันมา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  เพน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  ค่อยๆตอดค่อยๆตอดอุ้ยอันนี้มาโคตรใกล้ เฮ้ยมันยังไม่หยุดวิ่งมาว่ะมันยังไม่หยุดวิ่งมาว่ะเฮ้ยแม่งไล่แม่งไล่เออไม่ไล่ไม่ไล่กูยิงนะ อย่าไล่มานะอย่าไล่มานะ อ่าหนีแล้วหนีแล้วโอเค มันหนีหรือมันล่อให้กูไปวะ แบบวิ่งเข้าไปปุ๊บมันไม่ก็ตะปบเงี้ย ไอ้ไม่ใช่ว่ะไม่ใช่
Arrived at your destination.
เอาไงอะไรหยุดหลับหลับหลับดิวะ แม่งไม่หลับให้กูว่ะเพนเพนเพน snake เพน งูไปสู้กับหมี มันคนละไซส์กันเกิน มันมาแล้วหัวจบแล้วยัง They coming they coming โอ้โห โอ้โหไปเลยนะ ไปปะวะ หรือยังอยู่วะ ยังอยู่วะ ค่อยๆค่อยๆย่องค่อยๆย่อง อืม จัดซ่าๆหน่อย เฮ้ยไปแล้วไม่อยู่แล้ว ซ่อนหลังหินซ่อนหลังหินฟึบ นี่ ดีๆมาดีๆมาดีๆดีๆสเตย์ อืมอืมอืมไหนไหนหมีอีหมีอีหมี อีหมีอีหมี อีหมี เฮียหมี หมี มันไม่หลับให้ว่ะ ไม่เอาหน้ามันต้องหลับดี มาแล้วมาแล้วกูลองยิงบอกดู น่าจะไกลแล้วล่ะ ไปแล้วไม่อยู่แล้วเฮียไกลเกินแล้ว รอรอโอเค ทุกนัดมีค่าดังกินข้าวหนึ่งมื้อ ยกที่สี่นี่เป็นไปอย่างยาวนานครับพี่น้องครับ อือหือมองมันซะเหลือเกิน อยู่ไหนเห็นนะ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  ใกล้น่าจะใกล้แล้ว น่าจะใกล้น่าจะใกล้ใกล้กูตายเนี่ยแหละ เป็น อืม มันไม่ไกลอะไรหรอกจะใกล้กูตายแล้วเนี่ย ไม่โดนว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไหนก็ต้องเอากระสุนมาเพิ่ม เอากระสุนมาเพิ่ม
Please select a
จะได้ไหมวะ ไม่เอาไอ้ drop ให้ตัวเองเนี่ยแหละ
Supplies requested.
จะถ้า drop ใส่หัวมันแม่งไม่โดนละเดี๋ยวบุญ ได้ไหมวะโดนปะ เฮ้ยโดนอยู่ ทุกนัดมีค่าทุกนัดมีค่า นัดมีค่าทุกนัดมีค่าทุกนัดมีค่า
Supply drop complete.
ยิกแล้วกูยิกวิ่งยิกแล้ว ไม่อยู่แล้ว มันมาแล้ว it coming they coming อือหือแม่งโคตรเสียวเลย อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยว supply drop กูอยู่ตรงนั้น บันไลเกิดอะไรเอ้ยอย่าเห็นนะ อย่าเห็นกูนะน่าไม่เห็นดีมากอ่าเก็บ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 เร็ว reload reload มันหันมาวะไอสัตว์มันหันมา They coming They coming Fuck you bitch Fuck you Fuck you No man please don't kill me no นึกว่าจะไม่รอด เฮ้ยเฮียสู้ยากสัตว์ โอ้โห เพนละกว้ย หืม มันคือ brown bear มันคือ brown bear อือหือมันคือ brown bear brown bear นี่หรือ brown กลัว white bear เหอะ น่าจะหลับเฮ้ยขอร้องหลับได้แล้วมึง ยืนยืนยืนยิงยืนยิง ยืนสู้ยืนสู้ Keep fighting keep fighting everybody กูเพนละเออ everybody ปุ๊บกูเพนละ
Development complete.
เออ Battle Days complete แล้ว แล้วไงไอสัตว์ให้กูจับหมีให้ได้ก่อน อือหือหลับ ต้องหลับแล้วแหละ ต้องหลับแล้วหลับกูนี่จะหลับแล้ววุบไปจมเปล่า ตามมาปะตามมาปะไม่ตามไม่ตามโอเค กลับออกไปยิง แม่งไงไงอะ ไงอะเฮ้ยแค่หมีตัว หืมอ่า หืม มึงไปเอาเลือดกัปตันอเมริกามาใช้หรือไงวะ เห็นแล้วเว้ยพี่เล่า ไม่ตามไม่ตามโอเค ยังดียังดี นี่กูยัดไปเยอะมากแล้วนะ มึงให้กูเอารถถังมาบี้มึงเลยไหม โอ้โห โคตรจะนานศึกนี้ อือหืออือหือโคตรยาวนานครับสุดยอดครับมีหนีไปแล้วมีหนีไปแล้ว หนีไปแล้วผมก็ตามครับอือหือต้องทำได้จังหวะนี้ ต้องทำได้ ต้องทำได้หลับยังหลับยัง หันมาแล้วไอ้สัตว์หันมาแล้วหันมาแล้วไง หันมาแล้ว หันมาแล้ว หันมาแล้วหันมาแล้ววิ่งแล้วไม่อยู่แล้ว เฮ้ยมันถอยมันถอย ถอย อือหือ ลำบากเศษ อือหืออือหือมาแล้วมาแล้วอือหือกระตุกใจมากระตุกปุ๊บใจ ใจมาใจมา ใจมา ใจมาเอาว่าใจมาแล้วใจมาแล้วโอ้ยิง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 ใจไหลแล้วใจไหลแล้วสลบดิวะ สลบเถอะขอร้อง เชียงเชียงให้กูหน่อยไม่ได้เลย อืม กูยิงรัวๆเลยอะ มันต้องหลับแหละมันต้องหลับแหละ มันต้องหลับแล้วจังหวะนี้ สรุปมึงจะเอาไงกันแน่ อืมอืม รีโหลด เข้ามาปุ๊บยิง อืม หลับแล้วเว้ยโอ้โหไงล่ะไอ้พวก ชนะอย่างใสสะอาดอ่ะ อ่า บ๊ายบาย อ่าโอเคโอเคมันโอเคครับ
Side op side op select updated.
ก็หวังว่าคงจะได้รู้นะแม่งเปลืองกระสุนขนาด
Extraction arrived at Mother Base.
ไหน โอเคมาถ่ายแค่นั้นแหละไปแล้ว